นี่คือเรื่องราวของฉันในสมัยเรียนมัธยมปลายซากุระ ฉันเป็นแค่เด็กสาวธรรมดาคนหนึ่งที่หน้าตาก็ไม่ดี และก็ไม่ฮอตมากนัก ทุกๆหลังเลิกเรียน ฉันก็จะไปช่วยคุณน้าขายของตลอดเลยแหละ และฉันก็แอบชอบลูกค้าคนหนึ่ง เขาเป็นรุ่นพี่ม ห้า ชื่อพี่ไนท์เรียนโรงเรียนเดียวกับฉัน เขาน่ะทั้งหล่อและก็ฮอตมาก ต่างจากฉันที่ไม่มีอะไรเลย ขอซื้อลูกชิ้นไม้หนึ่งครับ เออเออได้ค่ะได้ค่ะ เออเดี๋ยวฉันรีบทำให้นะคะ รอสักครู่หนึ่งนะคะคุณลูกค้า ครับครับ นี่แกเย็นนี้ว่างปะ เออโทษทีนะ ฉันไม่ว่างน่ะ ต้องไปช่วยคุณน้าขายของ อ้าวหรองั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไร งั้นฉันไปก่อนละกันนะ พอดีว่ามีนัดกับเพื่อนน่ะ โอเคนะ อืม บ๊ายบายจ้า วันนี้พี่เขาจะมาซื้อหรือเปล่านะ
น้องครับ พี่ขอซื้อลูกชิ้นห้าไม้หน่อยครับ
อ๋อ ได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวรีบทำให้นะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้พี่ไนท์หายไปไหนนะ ทำไมเห็นแต่พี่มังล่ะ
เฮ้ยมังเสร็จยังวะรีบๆดิ เออเสร็จแล้วเสร็จแล้วเร่งทำไมวะ อะไรของมึงวะ กูซื้อลูกชิ้นแค่แป๊บเดียวเร่งทำไมวะงง ก็กูหิวกูจะไปซื้อข้าวกินไง
เอ๊ะ อืม พี่ไนท์คะ
เออว่าไงครับ
ในตอนนั้นฉันและพี่ไนท์ก็ได้จ้องตากันสักพักหนึ่ง บ๊ายบายนะคะ
เออบ๊ายบายครับ
เย้ พี่ไนท์เขาโบกมือฉันด้วย เย้ เขาโบกมือให้ฉันด้วย
สกายเบาๆหน่อยลูก
อ้าว ทำไมวันนี้แกแต่งตัวแปลกๆล่ะ มีเรื่องอะไรปะเนี่ย แก คืองี้ อย่าตกใจนะเว้ย คือว่าฉันชอบพี่ไนท์อะแก ฮะ จริงจังปะเนี่ยแก พี่ไนท์อะนะ เออใช่แก วันนี้อ่ะฉันว่าจะเอาช็อกโกแลตไปให้พี่เขาหลังเลิกเรียนอะแก แต่ว่าไม่รู้จะ work ไหมอ่ะ เฮ้ยก็ดีนะแก ฉันว่าต้อง work แน่ๆ ฉันว่านะให้พี่ไนท์อ่ะหลังเลิกเรียนตอนที่พี่เขาซ้อมเสร็จน่าจะดีนะแกโรแมนติกแน่นอนฉันแนะนำ จริงเหรอแก ให้ตอนพี่เขาซ้อมเสร็จจะดีหรอ ดีแน่นอนแกเชื่อฉันได้เลยเดี๋ยวฉันช่วย อือโอเคเลยแก แกต้องช่วยแนะนำฉันนะ ปกติพี่เขาจะมาซ้อมวิ่งที่นี่ตลอดเลยเหรอแก ใช่ นี่แกไม่รู้เลยเหรอแกชอบเขาอะคือพี่เขาอยู่ชมรมวิ่งเว้ย ไม่รู้เลยแก ปกติเลิกเรียนฉันก็ต้องไปช่วยคุณน้าขายลูกชิ้นตลอดอะ เฮ้ยแกนี่มันก็นานมากแล้วนะเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยฉันรอจนเมื่อยแล้วอะ โอ้ยรอไปเถอะฉันว่านะใกล้เสร็จแล้วแหละ เฮ้ยแกนั่นไงพี่เขาซ้อมเสร็จแล้ว
เฮ้ยมึงซ้อมเสร็จโคตรเหนื่อยเลยว่ะไปกินอะไรที่คาเฟ่ปะเดี๋ยวกูเลี้ยง เอาจริงดิไปดิไปดิกูก็หิวพอดีเลย
เอ๊ะเอ๊ะพี่ไนท์คะพี่ไนท์คะพี่ไนท์คะรอเดี๋ยวก่อนค่ะคือว่า
ครับมีอะไรเหรอครับ
เออเออ คือคือคือว่าหนูเอาช็อกโกแลตมาให้พี่นะคะถ้าพี่ไม่รังเกียจช่วยรับไว้หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับได้ครับ อ่าขอบคุณนะครับ
เออ พี่พี่พี่ไนท์คะคือคือว่าหนูหนูชื่อหนูชื่อสกายนะคะเออสกายที่แปลว่าท้องฟ้านะคะ
ครับพี่ทราบอยู่แล้วครับ
อ๋องั้นเหรอคะเออเออค่ะ
ถ้างั้นพี่ไปแล้วนะบ๊ายบายนะครับ
ค่ะบ๊ายบายค่ะพี่ไนท์
เย้มีสาวช็อกโกแลตมาให้ด้วยว่ะมึงรู้จักเหรอวะเพื่อน เออก็รู้จักอยู่นะน้องเขาเป็นคนขายลูกชิ้นร้านประจำที่กูชอบกินว่ะ อ๋อเหรอวะวันหลังพากูไปกินด้วยดิ
และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวความรักของฉันในสมัยมัธยมปลาย